มันมันหลายคน
อืมมันน้อยพร้อมเลย ฮะ ชิโล หอยแม่มีเห็น
มาไหมมาไหม อยู่กับยายจำลองณสหายลุงพลเดี๋ยวก็ไปสแกน ดักเด้อ ดักเด้อ ใช่เป็นไหมขอมั่งเดี๋ยว ขอมั่ง
โอ้ขายาวดีจังเลย
จากประเด็นแรกเลยนะว่าตอนนี้มีการติดต่อทนายตั้มให้เข้ามาช่วยเหลือช่วยดูแล
ครับ
ในเรื่องของคดีที่เกี่ยวเนื่องกับคดีของน้องชมพู่
ครับ
ตรงนี้ข้อเท็จจริงเป็นยังไงบ้างลุง
ก็เบื้องต้นนะครับ ผมก็ได้ติดต่อทางทนายตั้มนะครับ ให้เข้ามาดูนะครับ แล้วก็เป็นที่ปรึกษาด้านกฎหมายนะครับเผื่อว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นนะครับเราก็ต้องเตรียมการไว้ อย่างน้อยถ้าเกิดเรามีทนายเนี่ย เราก็จะสามารถคุ้มครองสิทธิ์ตรงนี้ได้นะครับ
ทำไมถึงต้องเป็นทนายตั้มคะลุง
ผมเชื่อใจทนายตั้มครับ
นี่ก็ตูมตามอ่ะตรงนี้ตูมตาม
ทนายตั้มเนี่ยมันก็ต้องได้จ้างอยู่แล้วครับ ทนายเขาคงไม่มีใครทำงาน โดยไม่มีค่าจ้างหรอก อย่างน้อยก็ต้องมีบ้างค่าน้ำมันน้ำมันใช่ไหมค่าเดินทาง
ด้วยความเคารพนะลุงหลายคนมองว่าลุงร้อนตัวหรือเปล่า กับการที่ตอนนี้มันยังไม่ อ่าไม่ได้เป็นคดีหรือยังไม่ได้มีการพาดพิงหรือว่าลุงยังไม่ได้ถูกเป็นผู้ถูกกล่าวหาเลย แต่ว่าทำไมต้องมีการที่แต่งตั้งทนายอะคะ
ก็ไม่ได้ร้อนตัวนะครับ เพราะตุ่มมันยังไม่ขึ้นที่ตัวผม นะผมก็ยังไม่ต้องรักษา แต่ว่าป้องกันก็คือการมีวัคซีนดีๆเข้ามาป้องกันมันก็ดีที่สุดอยู่แล้วครับ
เบื้องต้นมีการพูดคุยกันแล้วทนายตั้มน่าจะโอเคไหมคะ
ก็มาที่หน้าครับทนายตั้มก็จะหาเวลาลงมาประมาณอาทิตย์หน้าครับ แต่ยังไม่ระบุวันที่ครับ
ทำไมถึงเลือกเป็นทนายตั้มคะลุงพล
ผมมั่นใจทนายตั้มครับ ครับ
มีทนายตั้มตอบรับเลยใช่ไหม
ตอบรับแล้วครับ เมื่อเช้าก็ได้คุยกันแล้ว
คือคือเราประสานเองหรือว่ามีคนแนะนำหรือว่าปรึกษาใครยังไงคะลุงพล
ผมคือปกติทนายตั้มท่านก็ ดูแลเรื่องอคดีฟ้องหมิ่นประมาทคุณอาชญะนะครับ ถ้าใครจำได้ก็น่าจะวันที่ยี่สิบห้าของเดือนนี้นะครับที่จะมีการนัดนะครับคุณอาชญะแล้วก็ผมไป ที่ศาลอาญาซึ่งศาลอาญาได้ทำหนังสือมาบอกแล้วว่าแจ้งทนายตั้มแล้วที่ผมแต่งตั้งให้เป็นทนายว่าความให้ผมนะครับก็ วันที่ยี่สิบห้ามกราคมก็เลื่อนไปเป็นวันที่ยี่สิบสี่ เมษาหรือพฤษภานี่แหละครับประมาณนี้ครับ พฤษภาใช่ไหมพฤษภาครับยี่สิบสี่พฤษภา ครับ
ไหนๆพูดถึงคุณอัจฉริยะแล้วเนาะตอนนี้ก็ออกมาเหมือนกับพูดเชื่อมโยงพูดพาดพิงถึงลุงในหลายประเด็นเลยตรงนี้ลุงมองยังไงคะ
อันนี้ผมก็ไม่รู้นะว่ามันเป็นอำนาจเบ็ดเสร็จเด็ดขาดกับคุณชัยยะคนเดียวหรือเปล่านะว่าที่จะต้องมาเจาะอะไรประเด็นของผมอะไรเยอะแยะมากมายนะครับ
อย่างเทวดานางฟ้านี่มองว่าเขาหมายถึงเราไหมลุง
ก็ถ้าตามหลักกฎหมายถ้าถ้าไม่ได้ระบุชื่อเขาจะพูดให้ใครก็ได้ครับ ขึ้นอยู่กับว่าคนคนนั้นจะรับเป็นพระอ่าเป็นอะไร เทวดากับนางฟ้าหรือเปล่าแค่นั้นแหละครับ
อืมแล้วลุงเป็นอะไรคะ
เพราะนางฟ้าก็มีหลายองค์ <laughs> นะผมเป็นลุงพลครับครับ
และลุงเป็นอะไร แล้วลุงเป็น <laughs> ลุงพลคะมันมีการตอนเนี้ยมันมีการพูดถึงค่อนข้างที่จะเยอะในเรื่องของความเชื่อมโยงเกี่ยวกับเรื่องการนำน้องชมพู่ไปทำพิธีทางไสยศาสตร์ทางอะไรอย่างเงี้ยลุงมองในเรื่องนี้ยังไงที่นี่มันมีไหมในเรื่องของไสยศาสตร์เนี่ย
ครับ อือฮึ ครับ คือ อันนี้ผมขออนุญาตใช้คำพูดของหมอปลานะครับที่หมอปลาบอกว่า น้องชมพู่มันทำไม่ได้เพราะน้องเป็นเด็กบริสุทธิ์มันทำเกี่ยวกับคุณไสยไม่ได้ครับ อืม
เชื่อแบบนั้น
ก็ผมไม่ไม่ได้มีวิชงวิชาอะไรขนาดนั้นผมก็ต้องอ่า พอจะเข้าใจกับคนที่เขาเป็นมือปราบสัมภเวสีเขาก็ต้องมีอยู่แล้วพื้นฐานพวกนี้เนาะครับ
อืมอย่างเรื่องพิธีตัดเหล็กไหลอะไรอย่างเงี้ยลุงพอมีความรู้ไหมคะ
ไม่มีเลยครับไม่มีเลย ครับ
อืม แต่เห็นว่าในการสร้างพญานาคนี่มีคนนำเหล็กไหลมามอบให้ด้วยหรือเปล่าคะลุง
อันนี้ ป้าเขาอยู่อยู่นะเขาอยู่แถวๆนี้แหละเขายังไม่กลับ
อืม
ป้าอะไรป้าพันทิพย์เดี๋ยวถ้าเจอท่านเนี่ยผมก็จะให้มาถามก็ได้
อืม
ถ้าเป็นกรณีมันเป็นหินแร่ครับท่านนำมาจากถ้ำที่กาญจนบุรีครับ
อืม
ท่านก็อยากเอามาทำเป็นดวงตาขององค์ปู่ปาริจิต แต่ท่านบอกว่าเป็น หินแร่ที่ได้มาจากถ้ำ แต่จะเป็นแร่อะไรนะผมไม่ทราบ ครับ
ทำไมถึงเอามามอบให้คะคุณลุง
เขาคงอยากจะเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างปู่ปาริจิตซึ่งก็มีเจ้าภาพต่างๆที่ที่ ขอเป็นเจ้าภาพในดวงตามั่ง ไม่ว่าจะเป็นสังวาลหรือหัวใจขององค์ปู่บ้างก็จะมีเจ้าภาพทั้งนั้นครับ เพราะลุงพลสร้างคนเดียวไม่ได้
การสร้างพญานาคอะค่ะอย่างที่คุณลุงให้ข้อมูลไปเมื่อวานว่า
ครับ
มีการประสานทางกรมทางหลวง
ครับ
เอ่อแล้วก็นอกจากทางกรมทางหลวงแล้วได้ได้ประสานหรือปรึกษาหน่วยงานไหนอีกไหมคะตอนก่อนจะสร้าง
ก็ก็มีทางเทศบาลนะครับเทศบาลกกตูมเนี่ยก็เคยปรึกษาไปแล้วนะครับเบื้องต้นเคยปรึกษาไปแล้วซึ่ง ตอนนี้
แดดจังอะ
ที่ตรงเนี้ย
แดด
มันไม่มีเอกสารสิทธิ์นะครับไม่มีเอกสารสิทธิ์ไม่มีสปกนะครับซึ่งเขาก็ทางเทศบาลเขาก็บอกว่าเขาไม่มีอำนาจในการที่จะออกใบอนุญาตอะไรพวกนี้
อุ้ยตัว โทษโทษ
นะครับก็เบื้องต้นก็จะประมาณนั้นและทีนี้
ว่างามตัวทักเอาเนาะ
คนที่เป็นเจ้าของพื้นที่ตรงนี้ก็คือเป็น เจ้าที่อุทยานนะครับเจ้าที่อุทยานครับ
แล้วเราได้ประสานทางอุทยานไหมคะ
ก็ที่อุทยานก็ขับรถผ่านทุกวันครับถ้ามีอะไรท่านคงแนะนำคงแนะนำครับเพราะท่านก็ขับรถตรวจผ่านทุกวันครับ
อัน ขอแน่เบอร์โทรนะ
คือเขียนเพิ่ม สวัสดีค่ะ
อันคน เมืองนอกอยากได้
เมมเอาเมมเบอร์เจ้าของเจ้า ยังไล่อยู่บ่
เมมเพลอเขียนเอา
ฮะ
อัตราช่องเหรอคะ
คุณหญิงแม่น่าน่ะอันนั้นเจ้าน่ะเด้อ
บออัดคลิป
โอ้อัด
ขอใบแน่นี่เจ๊ใบยังนี่
นี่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 ให้ไปคอแล้วกันแล้วกัน
พัดพา
อะไรนะว่ามาดู
ฮะ นะขนมป้าแตนกับไข่ป้าแตนนะให้ป้าจำลอง
ยาดอกขนมนั่นแหละว่าวทีหลังว่าวเรื่องอื่นดีกว่า
เอาเบอร์ตะพ่นไปเด้อ
เบอร์เจ้านั่นละเขาจะคุยนำเจ้า
มันหลาย
เบอร์ตะพลมันที่มีเวลาบอก
มีมันมันคุยตลอดแต่พนรับรับดูว่าคอย
คนอยู่เมืองนอกอยากได้อันนี้
ส่งไปแล้วนะหนูจำชื่อได้อยู่
ลูกน้องแคนาดานะ
จ้า รู้แล้วต่างประเทศ
อาตะพลเฮียมา
เดี๋ยวเข้าเบอร์นี้ให้ได้จ้ะ
มือแรงนี่ล่ะ อันอัน น้องนางแคนาดานะ
โอ้น้องนางที่เมืองไพ่น่ะบอก
อืมอีกคนหนึ่งเขาจะช่วยเจ้าโอมาม่าโอมาอีหยังนั่นล่ะ
เดี๋ยวเลย กะนางนะมันนางโด่งๆแล้วเอามาเอามาเลย
มันรู้จักกับนายกโอมาม่า
เออน้องนางโด่งๆนะ
โอ้ เอาเบอร์มาให้เขาแค่นั้นแล้วเขาก็แคปหน้าจอไปให้เขา
แม่บอกอย่างนี้จังเป็นไผนางรู้นี่ใส่หมวกขึ้นเจ้าก่อนเลย
เจ้าเราไปกอดเขาบ่บานนะ
อ้ามเลยหาย
ฮะ
ยายก็ได้เออผมก็ไปเปลียวนั่งโอ้ก็ไป
เจ้าเราไปกอดเขา มาดูย่าสิหน่อยสิหันหน้ามาสิจ้า
อาจ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีเอฟ ซี หน่อย เอฟ ซี ยายจำลองทั่วฟ้าเมืองไทยค่ะ
จ้าเอฟซีบรรจ้ามาอยู่ช่องย่าหน่อยเด้อ
อ่า
เอาจะแต่งอันนี้พันเผาให้แม่จำลอง เพราะว่าลูกกัปตันเพิ่นเอามา
จ้า โอ้ลูกกัปตันเอาให้ค่อยจุกหนึ่งเลยค่อยมากิน
เพราะว่าลูกกัปตันเพิ่นเอามาแล้วให้แม่จำลองเพิ่น
เออเพิ่นบอกอ๋อ
จ้าเอา เด้อกับไข่กับขนมนี่เด้อป้าลอง
โทรมาเลย
เออ
ไข่กับขนมนี่เด้อ
อืม
เพิ่นสิไปสกลหัวบ่เนี่ย คุณนี่แม่
ฮะ
ขาไลฟ์
มันเลยไลฟ์อันนี้นะ
มันไลฟ์ไม่ไลฟ์หน่อยไหมเราสักหน่อย
ไม่เดี๋ยวอัดคลิปก่อนจบสิ้นนะก่อนเลยว่าเชนนี้
โอ้